สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ เชื่อมต่อ VE Link เป็นแอปมือถือ ที่ ใช้ควบคุม สวิตช์ Wi-Fi ให้ปิดเปิดผ่านมือถือนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ได้เชื่อมต่อตัวสวิตช์ Wi-Fi เข้ากับ ตู้ control เป็นการควบคุม magnetic ปั๊มน้ำนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ จะมีการ เชื่อมต่อโดยใช้แอป eWeLink ในการ ตัดต่อปิดเปิดปั๊มนะครับ เรามาเริ่ม การเชื่อมต่อ แอปเข้ากับสวิตช์ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็ กดไปที่ปุ่มเพิ่มนะครับ อันดับ ต่อมานะครับก็คือต้องกดไปที่ปุ่ม สวิตช์ Wi-Fi นะครับ กดแช่ไว้ให้ไฟสีเขียว กระพริบนะครับ เมื่อมีการกระพริบทีๆนะครับ ก็ให้มากดที่มือถือนะเป็น ปุ่มจับคู่อย่างรวดเร็วนะครับ กดไปที่เพิ่ม1อุปกรณ์นะครับ ตัว Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ก็ จะรับสัญญาณที่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ก็ Wi-Fi ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่รหัส password ของ Wi-Fi ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ตัวแอป ก็ จะทำงานค้นหา ตัวสวิตช์ Wi-Fi นะครับ เมื่อค้นหาเจอแล้วครับ ก็จะดึงข้อมูลของอุปกรณ์นะครับ ครับ ก็ เสร็จสิ้นการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งเมื่อเชื่อมต่อเสร็จ ตัวไฟสีเขียวที่สวิตช์ Wi-Fi จะค้างนะครับ แล้วก็กดที่มือถือนะครับว่าเสร็จสิ้นนะครับ เรากดเข้ามาเข้าใจนะครับ ครับ ตัว สวิตช์ Wi-Fi นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่มือถือนะครับ ตอนนี้เรา ก็จะ ทดลองใช้ดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ นะครับตัวตู้ control นะก็เซตไว้ที่ off นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดลอง manual ก่อนนะครับ ทำงานปกตินะครับ magnetic ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเป็น auto นะครับ เพื่อ ใช้สวิตช์ สั่งงานผ่านมือถือนะครับ ใช้งานดูครับ บิดไปที่ auto นะครับ ตอนนี้ตัว Wi-Fi ก็ กระพริบ คือจ่ายไฟเข้าระบบแล้วนะครับ ซึ่งตัวแอปนะครับก็จะขึ้นสัญญาณ Wi-Fi นะครับแสดงว่า ตัว Wi-Fi ได้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่นอกบ้านก็ สามารถดูผ่านมือถือได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง กดให้ตัว สวิตช์ Wi-Fi ทำงานนะครับ ดูว่า Magnetic สามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ วิธีการกดนะครับก็จะกดได้ 2 จุดนะครับ ก็จะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะก็ ปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์สวิตช์ก็ขึ้นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ตัว Magnetic ก็ทำงานแล้วนะครับ เมื่อจะทำการปิดนะครับ ก็กดอีกครั้งนะครับ ครับ หรือจะกด ให้ปุ่มขึ้นแบบปุ่มใหญ่ๆขึ้นมาก็ได้นะครับ กดไปที่ตรงกลางนะครับ อันนี้ปุ่มใหญ่จะขึ้นมานะครับ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ Magnetic ก็ทำงานแล้วครับ แล้วลองกดปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบ การสอนวิธีการ เชื่อมต่อสวิตช์ Wi-Fi นะครับ สวัสดีครับ